สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 1018 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ วันนี้ก็ EP 1018 ค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณเนื้อเก่าๆหมายเลข 1 ค่ะ พระผงสุพรรณค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณหมายเลข 1 ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเบอร์ 1 600 บาทนะคะพี่ หมายเลขที่ 2 เป็นเขี้ยวค่ะพี่จ๋าเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่ เป็นเขี้ยวแกะมีรอยจานเนื้อฉ่ำสวยเลยค่ะ เนื้อฉ่ำสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่ค่ะ เทียบขนาดกับตังเหรียญ1 บาทนะคะพี่จ๋าวัดขนาดประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันที่ 600 บาทหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ปู่ทิมหูเชื่อมนะคะพี่ปู่ทิมจังหวัดระยองค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่ 700 บาทหมายเลขที่ 3 ค่ะ หมายเลข 4 เป็นปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะค่ะพี่ หมายเลขที่ 4 นะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงพ่อครนค่ะ หลวงพ่อครนวัดบางแสะนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่4ค่ะพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC 600 บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะพี่จ๋าเสมาพ่อกลั่นนะคะพี่หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าเสมาพ่อกลั่นเก่าสวยค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋ารบกวนพี่ FC นะคะพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่เป็นเหรียญเสมาเก่าสวยหลังคอเบ็ดค่ะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกลั่นหมายเลข5แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะหมายเลข6เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอเก่าหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระซุ้มกอค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่หมายเลข6ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่6แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าพระซุ้มกอ แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะหมายเลข7เป็นพระหูยานมาในเลี่ยมค่ะพี่หูยานเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าพระหูยานเนื้อตะกั่วค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระหูยานค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าหูยานหมายเลข7ค่ะแบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลขที่8ค่ะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อพิมพ์วัดหนองแหนค่ะ ปิดตาพ่อพิมพ์วัดหนองแหนนะคะพี่จ๋า องค์นี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของค่ะพี่แม่บ้านสอบถามจากเจ้าของมาอีกทีค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อพิมพ์ค่ะวัดหนองแหนนะคะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเบาๆค่ะ หมายเลขที่8ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC อยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข9เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะกะหนกข้างปี 2510 พร้อมเลี่ยมค่ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋า เหรียญกะหนกข้างปี 10ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะพี่จ๋า ปูโต๊ะกะหนกข้างปี 10ค่ะแบ่งปันอยู่800บาทค่ะหมายเลขที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นแรกค่ะปี 2506 ค่ะ พ่อสุดวัดกาหลงเก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่10ค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข10ค่ะพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่แบ่งปันอยู่700บาทค่ะ11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ รูปหล่อเก่าสวยเลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋าพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะ หลวงพ่อจาดหมายเลข11ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ12เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลค่ะปี2498นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อรุ่งค่ะพี่2498นะคะพี่จ๋าวัดหนองศรีนวลค่ะ เลี่ยมไว้สภาพคือมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่จ๋า พ่อรุ่ง2498ค่ะ วัดศรีหนองศรีนวลนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่700บาทค่ะหมายเลข13เป็นเหรียญพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ เนื้อตะกั่วค่ะปิตาปู่เอี่ยมเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ รอยจานชัดสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข13ค่ะแบ่งปันที่600บาทค่ะ14นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยนะคะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลข14ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าวัดเกตหมายเลข14ค่ะ แบ่งปันอยู่600บาทค่ะ15นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เกตทะลุซุ้มค่ะพี่เนื้อเก่าสวยเกตทะลุซุ้มเลยค่ะ เก่าสวยหมายเลขที่15ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสมเด็จหมายเลข15ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ16นะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆเช่นกันค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข16ค่ะ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นหมายเลข16นะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อเก่าแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะสมเด็จหมายเลข16แบ่งปัน600บาทค่ะหมายเลขที่17เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกค่ะพี่ หลวงปู่ทวดปี32ค่ะพี่จ๋าปู่ทวดปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดค่ะ ปี2532ค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะแบ่งปันที่800บาทค่ะ18เป็นปู่ทวดเตารีดนะคะพี่จ๋า เตารีดเนื้อเมกะพัดค่ะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่18ค่ะ อยู่ในเลี่ยมไม่ชัดเจนนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ เหมือนเป็นตัวหนังสือตรงนี้กับมุมนี้2จุดนะคะพี่จ๋าหรือเป็นโค้ดหรืออะไรสักอย่างค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเมกะพัดนะคะพี่จ๋า ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า600บาทค่ะหมายเลขที่19เป็นหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อโสธร2460ค่ะ พ่อโสธร2460นะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่19นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ20เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ ลีลาเม็ดขนุนหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ หมายเลขที่20ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข20นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ21เป็นปก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปก8รอบค่ะพี่ ตอกโค้ดชัดสวยค่ะปรก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมหมายเลข21ค่ะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่เป็นเหรียญปรกไตรมาสนะคะพี่จ๋า หมายเลข21ค่ะแบ่งปันอยู่800 บาทค่ะ22เป็นเหรียญเสมาพ่อเดิม2470ค่ะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมา2470ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะเสมา2470นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะแบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะหมายเลขที่23เป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ ขุดสะพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่ หมายเลข23ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า23 700 บาทค่ะ24เป็นโสธรกรมตำรวจ80 ปีค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่พ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋า80 ปีกรมตำรวจค่ะหมายเลข24ค่ะพี่ ใต้ฐานมีหมายเลขค่ะ แบ่งปันพี่พี่ FC นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่900 บาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป EP 1018 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า